ลุงโอมินิมาร์ท พร้อมทีมงานนะครับนายช่าง วีรพล อาหารหัวหน้าส่วนโยธาสนับสนุนบั้งไฟแสนอีกหนึ่งบั้งนะครับ 15
หมู่ห้า เขาดี โชคดี 3 2 1ไป ฟังแล้วออกจากฐานต้นเต้นต้นเต้นแต่ไปได้ของพี่น้องหมู่สองและหมู่ห้า ขอเสียงตบมือให้พี่น้องหมู่สอง
ไม่สัวมาเลยสัวคนขักเลย
บอลนอน
ไม่สัวคนขักเลย สัวหลอกเงิน
ลุ้นกันครับ
มันเป็นไปไม่ได้ครับนอนบ่ได้เลย
พี่น้องอยากป้อนมาละคือ ชมรมสาวผัวเผลอมาถึงหรือยัง สาวผัวเผลอ สับปะรดสาวบางโพ ขั้นหู
<laughs>
สาว ผัวเผลอมาทางนี้ เรามีให้ผ่อนคลาย เพื่อชุมนุมแดนกระจาย ตั้งหลายให้ออกมา ความสุขนี้น่าต้องการ ต้องอยากผัวเสีย อย่าสิบอกเกรงใจยา สาว สิรินทามา เสมา สาวสิรินทาของใหญ่โอ้โหใหญ่เลย พี่น้องม้วนอ่ะ ขอเสียงหน่อย กัน ใครอยากป๋าผัวขอเสียงหน่อยเร็ว อยู่อย่างไรก็เป็นนาง มันส่งใจ ขออภัยเรื่องทางยาอย่าหึงอย่าด่าที่ข้างโลกให้ก็ไม่สนใจสักวันวันครั้งยังรักโลกผัวตลอดเวลาแต่บอกมาวันนี้ไปผ่อนคลาย ไปไล่ ไปแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสั้นๆยกก่อนจะไม่ดังไปออกอาการ ส่งหัวเผลอนำกันเทอร์โบไม่ได้มานะคะ มาเมื่อนี้มาแต่จาขี้หันค่ะจาขี้หัน สวัสดีค่ะ ไหนใครทันส่งเสียงดังๆหน่อย เอาก็ข้างหน่อยค่ะ โอ้ บ้านใดๆอารมณ์เขาแต่เธอเลย ไหนขอเสียงคางหน้าเวทีช่วยกันสิ เสียงกรี๊ดยังขนาดนี้แล้วเสียงคางจะขนาดไหน ควันโอไม่รู้เป็นอะไร ข้าวสำเร็จมาปั่นก็ไม่หาย คันอยู่ข้างในคันโหที่ไรคนลุกทุกที น้ำกระผมน้ำของเฮาน้องก็เอาที่ปัญญา มันก็ยังทำอยู่ดี จะนั้นมาจี๊ดจัดทีคันโหทุกทีคนละฟัง บัดนี้เอาแบบนี้อารมณ์ได้บาท เอาแบบมึงเคลื่อนนี่แม่ แล้วเราแม่นบ่ ไปไง ไป ฟ้าคือย่องขึ้นมาหาวระบาด สู่เขาได้ละหางเครื่องสู่เขา ติ๊กตองตองตองเดี๋ยวลงชาติ๊กตองตองตองเดี๋ยวลงชาอีสานทำท่าใครว่ามาหามาลำมาหามาลำก้อนไม่นำเอา ไม่นำเอาว่า จะบอกลาแล้วลายมาแล้วก็ไปมาอย่าเมาจะกองเสา บ่ตีละบ่เรามาแม่โมเฮาเอาเรามา แพง แพงละบ่ได้แพงละบ่แพงละบ่ พระเอกหมอลำกับเป็นตาอ่อนซ้อนผู้บ่าวบ้านจานกับเป็นตาอ่อนซ้อนทั้งยิ้มทั้งฟ้อนทั้งเดาทั้งฟ้อนลงมักเจ้าแหง ผู้สาวนา ลงมอง น้อยให้สอดแจ้งเด้อเพโนสิบอนหมอลำสวยๆคนฟังสวยๆหางเครื่องสวยๆสวยๆก่อนบ่เศร้าใจนี่ฮอดเศร้าเจอยาวไปก่อนพระเอกนางเอกบางเศร้าไว้ก่อน ใจแม่ทอดน้องอยากก่อนอยากโต ฮอด6 โมงจังจากกันเนาะพี่ลำดีมวนลงมาลูก หนูสิมาโซ่คนที่ห้องโอ้ คนที่เดาดีเดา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  ยังว่าพี่ คือ สีจำได้ จำน้องจำนงได้บ่น้อผู้ลังคนเนาะ จำได้บ่น้อจำได้บ่น้อ อันจำสาวสิริท่าบ่ได้อีหลีก็จำแต่ ลงท้ายว่าของใหญ่กับพ่อเด้อไอ้ชายเด้อ จ้า ชัยมงคลชัยเจริญสิริธาของใหญ่ ถ้าจำซื้อว่าได้จำมาแต่ของใหญ่กับพ่อ นี่ผู้เดียวเอาวงใหญ่วงใหญ่ พระเอกหมอลำก็เป็นตาอ่อนซ้อนทั้งเดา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  ปาโถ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  ทั้งเดาทั้งก้อนไปลงมักเจ้าแหงอยู่เกเรที่คนนั้น สาวนา น้องความกับ เลยให้หอบคำเริ่มเฮยอมฟัน สวยสวยหางเครื่องฮีเม็ดหางเครื่องฮีเม็ดฮีเม็ดเจ้าบ่เศร้า
คุณสิรินทา
ว่า
บังหันว่าจะไหนก่อน
ไปใส่เบิร์ดหางเครื่องละแม่
เครียดสมบัติละมัน
เครียดเตี่ย
เครียดตอนนั้นว่า
เครียดว่า
หาง
โอเคค่ะ โอเคค่ะ หางเครื่องเครียด
เครียดตัว
เครียดย้อนก่อนล่ำก่อนแล้วนะหางเครื่อง
นี่เมน
เอาที่
มาไหม
โอเคจังไหนบาทเนี่ย
โอ้